ท่านผู้ชมวันนี้ผมจะมากิน Hello Kitty นะครับท่านผู้ชม
Hello Kitty อ่าแมวน่ารักนี่เอง แมวน่ารักนี่คืออะไรครับน้องพีไหนคุณป่าขอดูใกล้ๆหน่อยสิ ว้าว มันคือ Hello Kitty นะครับผม เป็นแมวน่ารักสีชมพูด้วยนะครับผม น่ารักมากๆเลยนะครับอาเทียงมาให้เพื่อนดูดีกว่าครับผม เทียงมาเลยครับลูก
อันนี้เป็นรูป เป็นรูปหัวใจหรือเปล่าหรือว่าเป็นหน้าคิตตี้ โอ้โหน้ำตานี่เยอะมาก
เทียงมาให้หมดเลยครับ ไหนคุณป่าดูใกล้ๆสิ
เป็นหน้าคิตตี้ดู
วางลงเลยครับของคุณป่าได้ อันนี้มันเป็นหน้าคิตตี้นะครับผมไหนคุณป่าดูสิ
เดี๋ยวจัดให้มันสวย
นี่เป็นหน้าคิตตี้นะพี่เนาะ แต่ว่าเราอาจจะมองเห็นไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะ แต่ว่ามันเป็นมันเป็นรูปหน้าของแมวคิตตี้เลยนะครับผม จะมีอยู่สองสีนะครับผม ก็คือสีส้มนะครับ
สี ส้ม
แล้วก็สี
แดง
สีแดงใช่ไหม
ใช่
เออโอเค สีแดงเนาะ สีส้มนี่ป๋าทายว่าน่าจะเป็น
ก็ใช่ไง
ส้ม
เฮ้ย
ส่วนสีแดงนี่
สังเกตดีๆแต่ละตัวจะไม่เหมือนกัน นี่ตัวแบบนี้จะมีโบ
เหรอ ไหนดูสิ ต้องดูใกล้ๆนะ
นี่จะมีโบเห็นไหมสังเกตดีๆ
โอ้มันอาจจะมองแบบไม่ค่อยชัดเท่าไหร่เนาะเพราะว่ามันมันเป็นเอ่อหน้าตาแบบเดียวกันนี่แหละ
ใช่แต่แค่รูปร่าง นี่นี่มันจะมีโบอยู่ตรงนี้เห็นไหม
อืมอ่ะครับผมน้องพีลุยเลยดีกว่า
จัดให้สวยงามก่อน
อ๋อ น้องพีบอกว่าขอจัดให้สวยงามก่อนนะครับผม แล้วก็ค่อยกินนะครับผม <laughs> เต็มจานพอดีเลยเนาะพี่เนาะ โอ้โห ดูดูได้วงกลมเต็มจานเลยนะครับผม มีทั้งหมดกี่อันพี่นับดูสิ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสอง
สิบสองอันนะครับผม อ่าน้องพี่ชิมสีไหนก่อนดี
สีนี่ก่อนเลยสีส้ม
อ่าสีส้ม สีส้มนะครับผม อ่าชิมเลยดีกว่า ยังไงบ้างครับ
อืม รสส้ม
รสส้มเหมือนที่ป๋าคาดเดาไว้เลย
อืม โอ้กลิ่นแรงมาก กลิ่นส้มนี่หอมมากเลย
อืมกลิ่นส้มนี่หอมมากๆเลยนะครับผม
น้ำตาลเหรอ ข้าวหวานหวานไม่เปรี้ยว
อ้าวเอาสีแดงดีกว่า
นี่ตัวโบเลยนี่
สีแดงน่าจะเป็นสตรอเบอรี่แน่นอนใช่ไหม
ไม่ใช่
อ้าวไม่ใช่เหรอ <laughs> ป๋าเดาผิดหรือเปล่าเนี่ย
มันเป็นรสเชอร์รี่
อ๋อเป็นเชอร์รี่
มันออกเปรี้ยว
อ๋อ
ไหนลองกิน mix กัน
อ่ะ mix กันสิ นี่คือน้องพีกำลังจะ mix นะครับผม นี่นะครับผม
สองรส
ก็คือ สีชมพูกับสีส้มนะ เป็นไงบ้างครับ
ออกกลิ่นแบบเปรี้ยวๆแล้วก็ รสชาติเป็นรสส้ม หลังๆมาก็เปรี้ยวๆเป็นเหมือนเป็นเชอร์รี่
รู้สึกว่าปากจะน้ำลายไหลนะเวลาเห็นพีกิน
เออรู้สึกว่า รวมกันจะกลายเป็นรสพีช
<laughs> โอ้รวมกันกลายเป็นรสพีชเลย
อืมคราวนี้มากินให้มันรัวๆเลย
ไหนคุณป๋าขอชิมชิ้นหนึ่งหน่อยสินี่คือมือของคุณป๋าครับผมกำลังจะไปขอแล้วนะ <laughs>
เป็นไงแล้วก็
อือหือ กินส้ม หอมมากๆเลยเนาะพี่เนาะ
ใช่ใช่ใช่แบบหอมมาก
นุ่มอร่อยมากๆเลยนุ้ยแนะนำเลยนะครับผม
อืม
Hello Kitty เนาะพี่เนาะ
เลย
อร่อยอร่อย
อืม
อร่อยเลย Hello Kitty เนี่ยอร่อยมากๆเลย อ้าวเรารีบกินเลยดีกว่าของอร่อยแบบนี้ต้องรีบกินแล้ว
จะต่อให้มันเป็นติดไปเลยแล้วก็กินรวดเดียวไป
ขออีกชิ้นหนึ่งหน่อยได้ไหมครับ <laughs> ขอรสส้มนะครับผม
ไม่ใช่รส
รสส้มเหมือนเดิมนะอ๋อพี่เอาสตรอเบอรี่ให้ป๋าเหรอ
อืม
โอเค
เฮ้ยเมื่อกี้รสส้มก็กินไปแล้วไงคราวนี้ขอสตรอเบอรี่บ้าง
อือหือ
ไม่ใช่เชอร์รี่
สตรอเบอรี่เหรอ
หรือว่าสตรอเบอรี่
ป๋าว่าเหมือนสตรอเบอรี่เนาะ
เออสตรอเบอรี่
อร่อยมากๆเลยอืมหอมสตรอเบอรี่
เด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 
นี่คือน้องพีจะซัดคำเดียวเลยนะครับผมคำใหญ่มากเลย
ไม่ใช่แฮมเบอร์เกอร์ละ
มีทั้งหมดกี่อันนะครับพี่
ห้าอัน
ห้าอันยัดเข้าปากไปเลยนี่คือการกินแบบเป็นเหมือนเบอร์เกอร์เลยนะครับผม
อันนี้ ไม่ใช่เบอร์เกอร์อันนี้มันเหมือนเป็นตัวหนอนด้วงเลยที่มันเรากำลังจะกินอยู่
อ้าวอ้ามอือหือ โอ้โหเต็มปากเต็มคำจริงนะครับผม
อ่ะ
กินเข้าไปเลยครับผม
เนาะ
นี่นะครับก็คือถ้าเรากินของที่หวานนะครับผมอย่างเช่นเยลลี่ต่างๆนี่ที่น้องพีรีวิวนะครับผม น้องพีก็ต้องไปแปรงฟันนะครับผมหลังจากที่เรารีวิวเสร็จแล้วเนาะเพราะฉะนั้นเพื่อนๆที่รับชมน้องพีนะครับผมถ้ากินของหวานหรือว่ากินเยลลี่ขนมต่างๆแล้วก่อนที่จะแปรงฟันก่อนนอนนะครับผม อ่าน้องพีครับ
สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะท่านผู้ชมอย่าลืมกดติดตามกดไลค์และกด subscribe นะคะท่านผู้ชม
ฝากกดติดตามช่องน้องพีด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับผมสวัสดีครับน้องพีบ๊ายบายอร่อยมากๆเลยเหนียวนุ่มหนึบๆจริงๆอร่อยสุดๆไปเลย
ถ้าเกิดเป็นเครื่องหมายแบบนี้คือแนะนำเลย
อร่อยมากเลยเนาะ
ใช่